การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ย้อนอดีตตอนที่ 370 ภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งมาก หลังจากที่เจิ้งท่านถีบเท่าแก่หวงแล้ว ก็ยืนอยู่บนเคาน์เตอร์มองคนที่เกือบกลิ้งตกเก้าอี้ ถึงแม้เอ้อเหมาจะเคยบอกเท่าแก่หวงแล้วว่าอย่าใช้ศาสตร์นี้กับเจิ้งท่าน แต่เจิ้งท่านก็ระมัดระวังคนที่มีวิชาพิเศษแบบนี้อย่างเท่าแก่หวงมาตลอด เขาไม่สนิทกับเท่าแก่หวงเจอกันครั้งแรกเพราะดินฟ้าอากาศเท่าแก่หวงให้พวกเขาเข้าไปหลบฝนในร้าน ซึ่งเรื่องนี้เจิ้งท่านรู้สึกขอบคุณมาก แต่หลังจากที่ได้รู้ว่าคนคนนี้สนิทกับเอ้อเหมา เขาก็มั่นใจเลยว่าไม่ใช่คนซื่อๆแน่นอน ไม่อย่างนั้นคงอยู่กับเอ้อเหมาไม่ได้หรอก มีคำพูดหนึ่งที่ว่าเอาไว้ว่าคนเหมือนกัน มักจะอยู่ด้วยกันได้ซึ่งก็นับว่ามีเหตุผล ดังนั้นต่อให้รู้อยู่ว่าคนคนนี้ไม่มีทางคิดร้ายต่อตัวเองแต่เจิ้งท่านก็ยังระแวงคอยระวังการเล่นพิเรนนึกไม่ถึงว่าตอนนี้จะเกิดเรื่องขึ้น เมื่อครู่ตอนที่เท่าแก่หวงหยิบเหรียญออกมา เจิ้งท่านก็เกิดความรู้สึกแปลกๆ เป็นความรู้สึกเดียวกับตอนที่วันนั้นเท่าแก่หวงใช้วิชากับพี่หวี เขาจึงระมัดระวัง เท่าแก่หวงคิดว่าที่เจิ้งท่านก้มหน้านิ่งไม่ขยับเป็นเพราะกำลังจดจ่ออยู่กับเหรียญดูว่ามันต่างกับตอนปกติตรงไหน ส่วนที่หางของเจิ้งท่านไม่ขยับก็เพราะยังไงก็เป็นแค่แมว นอกจากบางครั้งเวลาที่คิดอะไรเพลินๆหรือเกิดอารมณ์ตื่นเต้นจนสะบัดหางแล้ว นิสัยบางอย่างก็มีความแตกต่างจากแมวตัวอื่นอยู่บ้าง ด้วยความที่เท่าแก่หวงปฏิบัติต่อเจิ้งท่านเหมือนแมวทั่วไป ไม่ได้มีความระแวงต่อเจิ้งท่านบวกกับประเมินแรงถีบของเจิ้งท่านต่ำไป อีกทั้งยังไปจับหางเหมือนกับที่พวกเด็กแสบชอบทำ นี่มันก็วอนหาเรื่องชัดๆจึงโดนถีบเข้าไปหนึ่งที เจิ้งท่านมองเท่าแก่หวงที่กำลังอึ้งเขายกเท้าไปเหยียบเหรียญที่นอนนิ่งอยู่บนเคาน์เตอร์คิดเงินออกแรงเตะ จนเหรียญกระเด็นไปถูกกำแพง จากนั้นก็เด้งกลับมาโดนหัวเท่าแก่หวงแล้วหล่นลง เท่าแก่หวงรับเหรียญเอาไว้ได้ อย่างไรเสียก็เป็นคนมีประสบการณ์จึงตั้งสติได้ไว นอกจากอาการอึ้งเมื่อครู่แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ความสงสัยอยู่ในใจทำไมมันไม่เป็นผลล่ะ เขาใช้วิชานี้กับพวกหมาแมวมาจนชินแล้ว ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย เมื่อครู่ใบหน้าเท่าแก่หวงถูกถีบไปหนึ่งที แต่ยังดีที่หลบได้ไวยกมือขึ้นมากันลดแรงปะทะได้บ้างไม่โดนจมูก ไม่อย่างนั้นได้เลือดพุ่งแน่ดูท่าแมวตัวนี้จะแรงเยอะมาก มิน่าเอื้อมเหมาถึงได้บอกว่าอยู่ว่างๆก็อย่าคิดไปลองดี เถ้าแก่หวงลุกขึ้นเดินไปที่ข้างชั้นวางสินค้าตรงนั้นเป็นชั้นวางขายกระจกหลายขนาดเขาหยิบขึ้นมาส่องหนึ่งอันดูบาดแผลบนใบหน้าไม่หนักก็ไม่อยากสนใจบาดแผลเล็กๆเดี๋ยวก็หายเจิ้งท่านคอยมองพฤติกรรมของเถ้าแก่หวงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ลุกไปที่ชั้นวางสินค้าหยิบกระจกขึ้นมาส่องเดินไปอีกด้านหยิบแก้วน้ำเอาใบชาใส่กดน้ำอย่างน้อยก็มี3 ครั้งที่เจิ้งท่านเกิดความรู้สึกพิลึกแบบนั้นครั้งแรกเถ้าแก่หวงหันกลับมามองเจิ้งท่านหลายวินาทีครั้งที่สองเหลือบมองเล็กน้อยครั้งที่สามไม่ได้มองมาแต่ก็ยังมีเหล่มาบ้าง หลังจากนั้นเจิ้งท่านก็ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นอีกเขาดูเวลาแล้วก็เดินออกมาจากร้านขายของชำตอนเย็นหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จเอ้อเหมาก็ไปนั่งคุยเล่นที่ร้านเถ้าแก่หวงอีก จึงได้ฟังเรื่องของเจิ้งท่านที่เกิดขึ้นวันนี้ผมก็บอกพี่แล้วไงว่าอย่าไปลองดีกับแมวตัวนั้นเอ้อเหมาขมวดคิ้วอยู่ๆฉันก็แค่เกิดความคิดขึ้นมาไม่ได้จะทำอะไรมากแค่อยากรู้ว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนึกไม่ถึงว่าจะเจอลูกถีบเข้าเถ้าแก่หวงพูด จะว่าไปแมวตัวนั้นก็พิลึกมากนะเอ้อเหมารู้ว่าตอนนี้เถ้าแก่หวงคิดอะไรในใจเถ้าแก่หวงมีศาสตร์พื้นบ้านที่สืบทอดกันมาปกติก็ใช้ได้ผลมาตลอดวันนี้กลับเจอของแข็งอย่างเจิ้งท่านเข้าให้เถ้าแก่หวงเป็นคนความรู้สึกไวถ้าลองได้พุ่งความสนใจไปที่สิ่งใดก็จะลงมือไม่กลัวไม่ว่าจะคนหรือแมวหรือสัตว์อื่นๆล้วนเคยโดนวิชาของเขาแต่พฤติกรรมของเจิ้งท่านในวันนี้เหมือนตบหน้าเถ้าแก่หวงเข้าอย่างจังโดยไม่ต้องสงสัยแน่นอนว่าเถ้าแก่หวงไม่ใช่คนใจแคบโกรธจนอยากจะล้างแค้นเขาแค่รู้สึกว่าที่ไม่ได้ผลอาจเป็นเพราะวิชาของเขายังไม่แข็งแกร่งพอหรือไม่มันก็ไม่มีผลต่ออีกฝ่ายเลยหากเป็นแบบแรกอยากจะพัฒนาให้เก่งขึ้นคงต้องใช้เวลาคงไม่ประสบความสำเร็จในระยะเวลาสั้นๆส่วนแบบหลังนั้นไม่ใช่สิ่งที่ขึ้นอยู่กับตัวเถ้าแก่หวงแล้วต่อให้พยายามสักเท่าไหร่ก็สูญเปล่าเพราะมันเป็นภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งมากเถ้าแก่หวงรู้สึกโชคดีที่นี่เป็นแค่แมวไม่ใช่คู่กรณีของเขาที่เป็นคนเพราะว่าคิดดีแล้วดังนั้นหลังจากที่เถ้าแก่หวงลองมาหลายครั้งจึงไม่ได้ลองกับเจิ้งท่านอีกเจิ้งท่านเองก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกพิลึกแบบนั้นอีกบางครั้งฉันรู้สึกว่าแมวตัวนั้นไม่เหมือนแมวแค่ดูคล้ายเท่านั้นไม่ได้งมงายนะหากใช้ศัพท์แบบคนในแวดวงเชิงจิตวิทยาคงจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ พี่รู้สึกยังไงหรอเอ้อเหมาถามเถ้าแก่หวงผายมือออกหยิบบุหรี่ขึ้นมาหนึ่งมวนแล้วสูบไปหลายทีก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกสิ่งที่เหนือธรรมชาติมากกว่านี้ก็เจอมาแล้วขี้เกียจจะไปล้วงลึกมากฉันยังต้องเอาเวลาไปลงของขายอยู่นะเอ้อเหมาหัวเราะนึกอยู่สักพักแล้วพูดขึ้นว่านึกถึงตอนนั้นตอนที่เพิ่งรู้จักกับมัน ผมยังเคยแปะยันบนหัวมันเลยนะ แคกแคกเถ้าแก่หวงถึงกับสามลักจากนั้นล่ะ เกือบถูกมันเล่นงานจนเสียโฉมทุกครั้งที่เอ้อเหมานึกถึงเรื่องนี้จะรู้สึกขำเป็นพิเศษโชคดีที่เอาเสื้อคลุมบังไว้ได้เลยรอดมาเถ้าแก่หวงยิ้มออกมาแล้วก็รู้สึกจิตใจสงบลงหลายวันต่อมาเจิ้งท่านไม่ได้ไปแถวนั้นแต่ได้เจอเอ้อเหมาขณะที่เดินเล่นในมหาวิทยาลัยได้ฟังเอ้อเหมาพูดอะไรเล็กน้อยเอ้อเหมาบอกว่าวิชาพวกนั้นของเถ้าแก่หวงไม่เป็นผลกับเจิ้งท่านเรื่องนี้ถึงแม้เจิ้งท่านจะเชื่อแต่ก็อดไม่ได้ที่จะคิดมากทำไมวิชาของเถ้าแก่หวงได้ผลกับคนและสัตว์อื่นแต่กลับไร้ผลกับเขาที่พวกเอ้อเหมาไม่โดนวิชาพวกนั้นเพราะเก่งพอส่วนเจิ้งท่านเขาไม่รู้ถึงสาเหตุเลยเหตุผลที่พอจะคิดได้ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือความลับอันยิ่งใหญ่ของเขาอย่างไรเสียเขาก็ไม่ใช่แมวที่แท้จริงอีกทั้งตอนนี้ก็ไม่ใช่คนไม่ว่าจะวิธีที่ใช้กับคนหรือวิธีที่ใช้กับสัตว์ล้วนไม่ได้ผลกับเขาเลยแม้แต่น้อยหลังจากได้ฟังเอ้อเหมาพูดแบบนี้แล้วเจิ้งท่านก็สังเกตแววตาของเอ้อเหมาไม่มีอะไรแตกต่างจากตอนปกติวันต่อมาเขาได้ไปดูที่ร้านขายของชำอีกครั้งเถ้าแก่หวงไม่มีอาการตกใจดูปกติมากซึ่งก็ทำให้เจิ้งท่านโล่งใจ หลังจากปิดเทอมภาคฤดูร้อนผ่านพ้นไปก็เป็นช่วงของภาคเรียนใหม่ช่วงเปิดเทอมของทุกปีล้วนเป็นช่วงทำเงินสำหรับเถ้าแก่หวงแล้วสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือตุนของในสต็อกให้พอพอถึงช่วงนั้นเขาจะไม่มีเวลามานั่งลงของเนื่องจากมีประสบการณ์มาจากปีที่แล้วครั้งนี้เถ้าแก่หวงจึงรู้ว่าควรลงของอะไรเท่าไหร่ส่วนเรื่องอื่นเขาขี้เกียจจะสนใจอย่างที่เขาเคยบอกกับคนอื่นมีโอกาสทำเงินแล้วไม่คว้าไว้หน้าโง่ไม่เห็นร้านพวกนั้นเหรอต่างเตรียมต้อนรับเปิดเทอมกันทั้งนั้นเถ้าแก่หวงมีรถกระบะมือสองอยู่หนึ่งคันเป็นทั้งรถที่ใช้ขับเล่นและรถบรรทุกของสำหรับเถ้าแก่หวงแล้วรถแบบนี้มีประโยชน์ที่สุดเนื่องจากเอ้อเหมาไม่มีอะไรทำที่บ้านลูกก็มีภรรยาคอยดูแลอีกทั้งยังมีแม่บ้านอยู่อีกปกติเขาจึงค่อนข้างว่างพอรู้ว่าเถ้าแก่หวงจะไปเอาของเอ้อเหมาจึงอยากจะตามไปด้วยตอนที่เอ้อเหมากับเถ้าแก่หวงคุยกันเรื่องนี้เจิ้งท่านก็นั่งฟังอยู่ข้างๆที่เอ้อเหมาตามไปก็เพราะรู้สึกแปลกใหม่ดีอีกอย่างเขาก็อยากตามเถ้าแก่หวงไปรู้จักกับนักสะกดจิตพื้นบ้านคนอื่นๆด้วย นักสะกดจิตพื้นบ้านยังมีอีกเยอะเหรอปกติเจิ้งท่านไม่ค่อยได้ไปจากพื้นที่นี้เท่าไหร่ต่อให้ได้ออกไปก็อยู่แต่ในรถมองวิวตึกรามบ้านช่องข้างนอกอย่างอื่นไม่ได้สนใจเท่าไหร่ระดับความเข้าใจต่อสถานที่อื่นๆก็มีแค่เท่าที่หาอ่านได้จากในเน็ตถึงแม้จะอาศัยอยู่ที่เมืองชูหัวมาได้6 ปีแล้วแต่ก็ไปมาไม่กี่ที่จำได้ว่าตอนที่เพิ่งมาอยู่ในเขตที่พักฝั่งตะวันออกใหม่ๆเขาได้ตามรถที่มาส่งสินค้าให้บุรพาซุปเปอร์มาร์เก็ตไปเที่ยวเล่นไกลหน่อยต่อมาพอเปลี่ยนคนขับรถเขาก็ไม่ได้ตามไปอีกคนขับรถคนใหม่เจ้าเล่ห์เขาไม่ไว้ใจ ตอนที่เอ้อเหมาบอกจะตามเท่าแก่หวงไปเอาของก็ได้มองเจิ้งท่านที่อยู่ข้างๆและถามว่าจะไปไม่ไปแน่นอนว่าเจิ้งท่านอยากแต่ก็ต้องบอกพ่อเจียวหยวนก่อนภารกิจนี้ขอมอบให้เอ้อเหมา พ่อเจียวหยวนไม่ได้คัดค้านนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเจิ้งท่านแล้วเขามีแค่เงื่อนไขเดียวให้เจิ้งท่านก็คืออย่าก่อเรื่องก็เหมือนกับที่หลายๆคนคิดเจิ้งท่านไปที่ไหนก็เกิดเรื่องที่นั่นไม่รู้ว่าเป็นเพราะเจิ้งท่านถึงทำให้เกิดเรื่องหรือเป็นเพราะความบังเอิญที่เจิ้งท่านเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ไม่ว่าจะอย่างไรสิ่งที่ครอบครัวเจียวเป็นห่วงก็มีแค่นี้พ่อเจียวหยวนเคยเจอเท่าแก่ร้านขายของชำหนึ่งครั้งครั้งนี้เจิ้งท่านอยากตามเจ้าของร้านไปด้วยเขาจึงตั้งใจไปฝากเนื้อฝากตัวให้เท่าที่พ่อเจียวหยวนรู้จักเจิ้งท่านเขารู้ว่ามีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามไม่แน่ต่อไปทุกครั้งที่เท่าแก่หวงไปเอาของแมวของเขาก็คงตามไปด้วยต้องยอมรับเลยว่าพ่อเจียวหยวนรู้จักเจิ้งท่านดีจริงๆวันนี้เป็นวันที่นัดจะไปเอาของเอ้อเหมาขึ้นไปหาเจิ้งท่านที่ชั้น5แล้วไปร้านขายของชำด้วยกันตอนไปถึงเท่าแก่หวงกำลังเช็คยอดสินค้าในนั้นมีจำนวนและประเภทสินค้าที่พวกเขาจะเอามาลงโดยช่วยกันดูกับพนักงานหนุ่มเมื่อวานได้เช็คแล้วรอบหนึ่งก่อนออกจากร้านจึงเช็คอีกครั้งฟูกเสื่อพัดลมไฟฉายตู้เสื้อผ้าแบบผ้าชั้นวางรองเท้าตะขอโต๊ะแบบวางบนเตียงเท่าแก่หวงดูไล่ลงมาใบรายการยาวมากเอ้อเหมาไม่ได้เข้าไปรบกวนโอเคมีเท่านี้เท่าแก่หวงพับใบรายการยัดเข้ากระเป๋าแล้วเรียกเอ้อเหมากับเจิ้งท่านขึ้นรถ รถกระบะคันนี้มีที่นั่งสองตอนเอ้อเหมานั่งข้างคนขับเจิ้งท่านนั่งเบาหลังขาไปคงสบายหน่อยแต่ถ้าลงของแล้วเบาะหลังคงอัดแน่นไปด้วยของชีวิตก็เหมือนตำราสวรรค์เย่เย่เริ่มเปิดจากหน้าไหนดีจิตวิญญาณไม่เหมือนก่อนจะกลับไปแห่งหนใดเย่เย่เท่าแก่หวงชอบร้องเพลงขณะขับรถแต่เจิ้งท่านไม่เคยฟังเพลงนี้รู้สึกว่าทำนองดูเพี้ยนเพี้ยนแต่เมื่อเทียบกับนายพลแล้วยังพอทนได้พี่หวงเอาเพลงที่มันวัยรุ่นหน่อยสิเพลงนี้ผมฟังแล้วขนลุกเอ้อเหมาพูดเท่าแก่หวงคิดสักพักแล้วร้องแม่น้ำสายใหญ่ไหลสู่ตะวันออกว้าวดวงดาวบนท้องฟ้าสั่นสู้ว้าวเจิ้งท่านกับเอ้อเหมาได้แต่อึ้งไปแมวขาวที่นั่งอยู่บนชั้นวางสินค้าภายในร้านไม่ได้มีท่าทีอยากตามไปด้วยปกติมันไม่ออกไปไหนแค่มองเท่าแก่หวงขึ้นรถแล้วจ้องจนรถวิ่งหายลับตาไปจากนั้นถึงจะหันกลับมามันมองพนักงานหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงที่นั่งเท่าแก่หวงหลังเคาน์เตอร์คิดเงินจากนั้นก็เตะของข้างตัวไปทางพนักงานหนุ่มพนักงานหนุ่มกำลังนั่งไขว่ห้างพิงเก้าอี้อยู่หลังเคาน์เตอร์คิดเงินกำลังจะเอาหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านแล้วก็รู้สึกว่ามีวัตถุดำๆตกลงมาบนหนังสือพิมพ์แว็กพนักงานหนุ่มตกใจจนแทบกระโดดออกพอเห็นชัดแล้วว่าเป็นอะไรจึงหันไปมองแมวขาวหน้าตาเคร่งขรึมที่อยู่บนชั้นวางสินค้าแล้วพูดโยนหนูมาให้อีกแล้วนะ ย้อนอดีตตอนที่ 371 ดอกตูม เถ้าแก่หวงมีช่องทางนำเข้าสินค้าของตัวเอง ต้องใช้เวลาขับรถไปสักพักแต่สิ่งสำคัญที่เอ้อเหมากับเจิ้งท่านสนใจ ไม่ใช่สินค้าที่จะซื้อแต่เป็นบุคคลลึกลับที่อาจจะได้เจอบ้างระหว่างทาง อย่างเช่นป้าที่ค้าปลาในตลาดสด ลุงที่เปิดแผงขายของแถวโรงเรียนประถม เจิ้งท่านรู้สึกว่าเป็นบุคคลที่คล้ายกับประทีปกวาดลานวัดในนิยายของกิมยง แฝงตัวกันหรือไง แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่นี้ยังไม่ได้นับประเภทพวกเศรษฐีที่นั่งรถหรู ถ้าไม่ได้ยินจากปากเถ้าแก่หวง เจิ้งท่านก็ดูไม่ออกเลยว่าคนพวกนั้นต่างจากคนธรรมดาตรงไหน วิชาเฉพาะตัวมักแฝงอยู่ในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนระดับล่างหรือคนระดับสูง คนพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน บางครั้งเจิ้งท่านคิดว่าคนที่มีวิชาติดตัวเก่งๆพวกนั้นทำไมถึงได้ยอมทำตัวสมถะ เขาเชื่อว่าขอแค่คนพวกนั้นยินยอมใช้วิชา ก็จะสามารถนั่งรถหรูใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์ได้ คำพูดที่บอกว่าไปได้ดีในทุกๆด้านนั้นคนที่ทำได้ก็มีแต่บุคคลที่มีพรสวรรค์ขั้นเทพจริงๆ ซึ่งคนพวกนี้มีอยู่เป็นจำนวนน้อยในสังคมกลุ่มใหญ่ ขอแค่มีความสามารถที่โดดเด่นหนึ่งอย่างก็สามารถใช้ชีวิตได้ดีกว่าคนธรรมดาที่ต้องพยายามในทุกๆด้าน ดังนั้นคนพวกนี้ใช้แค่พรสวรรค์เพียงอย่างเดียว ก็สามารถทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมาได้ แต่ระดับการใช้ชีวิตของคนพวกนี้ดูแตกต่างไปเยอะเลยจริงๆ เราไม่ใช่เขาจะเข้าใจถึงความสุขของเขาได้อย่างไร เถ้าแก่หวงค่อนข้างเข้าใจในสิ่งที่คนพวกนั้นเลือก เจิ้งท่านคิดคิดดูแล้วก็เห็นด้วยรู้ได้ไงว่าคนพวกนั้นไม่มีความสุข ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเบื้องหลังพวกเขาจะมีชีวิตอีกแบบหรือเปล่า เจิ้งท่านไม่อยากพูดถึงชีวิตคนอื่นมากนัก เพราะตอนนี้เขากลายเป็นอีกจำพวกหนึ่งมนุษย์มีชีวิตในแบบของมนุษย์ แมวก็มีทางของแมวถึงแม้เจิ้งท่านจะเป็นแมวเก๊แต่ก็ยังคงต้องใช้ชีวิตแบบแมวอยู่ดี ถ้าจะให้มาทำตัวเป็นคนก็เท่ากับรนหาที่ตายชัดๆ แต่หลังจากที่กลายเป็นแมวแล้วเขารู้สึกว่า แมวบางตัวใช้ชีวิตดีกว่าคนเสียอีกชีวิตเรื่อยเปื่อยมาก เป็นแมวดีไหม เจิ้งท่านรู้สึกว่ามันก็ไม่ถึงกับดีแต่ที่โชคดีก็คือ ตอนนี้เขามีครอบครัวที่ดีได้รู้จักกับคนดีๆ เอ้อเหมาที่มองออกไปนอกรถ ไม่รู้เลยว่าแมวที่นั่งอยู่ข้างหลังกำลังมอบบัตรคนดีให้กับเขาอยู่ เนื่องจากรถค่อนข้างติดแถวสี่แยกไฟแดง คิดว่าต้องรอหลายนาทีกว่าจะผ่านไปได้ เอ๊ะพี่ห่วงนั่น เอ้อเหมาใช้คางชี้ไปยังทิศทางหนึ่ง เจิ้งท่านยืนขึ้นเกาะขอบหน้าต่างมองไปทางที่เอ้อเหมาชี้ ตรงนั้นมีตำรวจลาดตระเวนที่ดูอายุราวๆ20 กว่าอ้อคนนั้นน่าเหรอดูเหมือนจะแซ่เลี้ยว ชื่อจริงๆว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันฉันไม่ได้สนิทกับเขา มีครั้งหนึ่งเคยโดนข่มขู่ระหว่างไปขนสินค้าเลยได้คุยกับเขาไม่กี่ประโยคเก่งไม่เบานะคนนั้นน่าเถ้าแก่หวงพูดเจิ้งท่านมองอย่างสังเกตไม่รู้สึกว่าคนคนนั้นมีอะไรพิเศษแต่แล้วเขาก็พบว่าตำรวจหนุ่มที่กำลังเดินช้าๆอยู่ๆก็เร่งฝีเท้าวิ่งไปที่ทางแยกพอดีกับที่มีคนวิ่งมาจากอีกด้านตำรวจหนุ่มจึงพุ่งเข้าไปคนที่วิ่งมาล้มลงกับพื้นอีกทั้งยังคิดขัดขืนแต่แล้วก็พบว่าตัวเองถูกใส่กุญแจมือที่ไม่รู้ว่าถูกใส่ตั้งแต่ตอนไหนกุญแจมือใส่เข้าไปตอนไหนเจิ้งท่านก็เห็นไม่ชัดรู้สึกว่าแค่กับพริบตาหนึ่งทีกุญแจมือโลหะวาววับก็ไปอยู่บนข้อมือของคนคนนั้นแล้วถ้าไม่ใช่เพราะคำพูดของเอ้อเหมากับเท่าแก่ห่วงเมื่อครู่ทำให้เจิ้งท่านหันไปจ้องคนคนนั้นเขาก็คงไม่ได้สังเกตในจุดนี้แต่ต่อให้ตั้งใจดูก็ยังเห็นไม่ชัดอยู่ดีตอนที่ตำรวจหนุ่มหิ้วคนขึ้นมาก็มีสองคนวิ่งอย่างเหนื่อยหอบมาจากถนนอีกด้านเป็นตำรวจเหมือนกันหลังจากเห็นเหตุการณ์ทางนี้ก็ยิ้มแล้วพูดคุยกับตำรวจหนุ่มดูจากสีหน้าท่าทางแล้วทั้งสามน่าจะเป็นหน่วยเดียวกัน รถตำรวจคันหนึ่งวิ่งเข้ามาจอดข้างถนนตำรวจทั้งสามคนคุมตัวผู้ต้องสงสัยขึ้นรถตำรวจหนุ่มยืนอยู่คนสุดท้ายก่อนขึ้นรถได้หันมามองเจิ้งท่านแวบหนึ่งเมื่อตำรวจไปแล้วผู้คนแถวนั้นก็พากันพูดคุยเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่ก็แค่ชั่วคราวพอพวกเจิ้งท่านหลุดพ้นจากไฟแดงไปแล้วคนที่เดินอยู่บนท้องถนนไม่ได้รู้เลยว่าเมื่อครู่มีการเล่นตำรวจจับผู้ร้ายอยู่แถวสี่แยกถ้าต่อไปเกิดเรื่องอะไรขึ้นแถวนี้ก็ไปหาเขาได้ถึงเขาจะดูไม่เป็นมิตรนักแต่ก็เป็นคนเถนตรงมากเท่าแก่หวงพูดคนที่มีความสามารถใช่ว่าจิตใจจะดีเรื่องนี้เจิ้งท่านรู้ดีต่อให้เป็นคนที่สวมชุดตำรวจก็ไม่ต่างแต่ในเมื่อเท่าแก่หวงพูดแบบนี้เจิ้งท่านก็เชื่อว่าตำรวจหนุ่มคนนั้นน่าจะใช้ได้เลยทีเดียว เมื่อกี้เท่าแก่บอกว่าอะไรนะแซ่เลี้ยวเหรอเจิ้งท่านแอบจำเอาไว้เขาไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสพึ่งพาคนคนนี้หรือเปล่ารู้สึกแค่ว่าในเมื่อมีความสามารถเข้าตาเอ้อเหมากับเท่าแก่หวงก็คงไม่ใช่คนธรรมดาเลยจำไว้หน่อย ขณะเดียวกันก็จดจำตึกที่อยู่รอบๆและป้ายถนนว่าที่นี่คือแถวไหนเท่าแก่หวงเพิ่งมาอยู่เมืองชูหัวได้ปี2ปีไม่ได้คุ้นเคยกับสถานที่และผู้คนมากนัก ดังนั้นจึงมีคนรู้จักไม่เยอะนี่ถ้าเป็นเมืองที่เขาใช้ชีวิตอยู่เมื่อก่อนแค่อ้าปากก็พูดรายชื่อออกมาได้ยาวเหยียดซึ่งก็มีทั้งคนดีและศัตรูแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเจิ้งท่านก็ยังแอบตกใจในสายตาของเขาคนที่เท่าแก่หวงพูดออกมานับว่าเยอะมากแล้วเขาไม่รู้เลยว่าเมืองที่ใช้ชีวิตอยู่มา 5-6 ปีมีคนแบบนั้นอยู่ด้วยแต่ต่อให้เยอะกว่านี้ก็ช่างเถอะยามปกติขอบเขตที่เขาจะออกไปได้นั้นมีจำกัดซึ่งเขาเองก็ไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวกับคนพวกนั้นเท่าไหร่ขนสินค้าจากหลายจุดซึ่งเป็นหน้าที่ของเอ้อเหมากับเท่าแก่หวงเจิ้งท่านแค่นั่งมองอยู่ข้างๆไม่มีอะไรที่เขาช่วยได้ช่วยยกไม่ได้ช่วยเช็คจำนวนก็ไม่ได้ถึงจะทำได้ก็ไม่อาจแสดงออกมา เมื่อกลับถึงร้านก็เป็นเวลาบ่าย 4 โมงกว่าแล้ว เอื้อเหมาช่วยพวกเขายกของลงทั้ง3คนต่างช่วยกัน พนักงานหนุ่มเช็คของพลางบ่นกับเท่าแก่หวง วันนี้เจ้าเหมียวขาวมันเที่ยวโยนหนูกับแมลงทิ้งส่งเดชอีกแล้ว อีกทั้งยังจงใจโยนมาทางผมด้วยนิสัยนี้ต้องแก้ เจิ้งท่านมองแมวขาวที่ยังคงทำหน้าตาเคร่งขรึม สายตาเฉียบคมแล้วก็แอบเบ้ปาก แมวทุกตัวต่างมีนิสัยเล่นพิเรนมากน้อยแตกต่างกันไป เดิมทีเท่าแก่หวงคิดว่าพอลงของเสร็จจะพาไปหาร้านนั่งกินข้าวกัน ซึ่งก็รวมเจิ้งท่านด้วยเพียงแต่เจิ้งท่านไม่อยากอยู่ต่อ วันนี้เขานั่งอยู่ในรถตั้งนานตอนขนของก็ไม่ได้ขยับ วันวันหนึ่งต้องขยับตัวบ้างให้ได้ที่ต่อให้เป็นวันฝนตกที่ต้องอยู่บ้าน ก็ต้องเดินวนไปวนมาหรือไม่ก็วิ่งเล่นในตึก อีกอย่างขากลับก็ขนของมาเยอะเอามากองตรงเบาะด้านหลังอยู่ไม่น้อยทำให้เขาถูกจำกัดพื้นที่แม้แต่จะยืดตัวยังลำบากกลายเป็นนั่งอยู่ท่าเดิม เขารู้สึกว่าถ้าไม่ได้ออกกำลังยืดเส้นยืดสายร่างกายจะรู้สึกแปลกๆ ดังนั้นตอนนี้เขาจึงอยากออกไปเดินเล่นเลยกลับ ตอนนี้ยังไม่เย็นมาก กลับบ้านไปก็ไม่มีใครอยู่เขาจึงเดินเล่นอยู่ในมหาวิทยาลัย เมื่อใกล้เปิดเทอม ภายในมหาวิทยาลัยก็จะเต็มไปด้วยนักศึกษาหน้าใสเด็กใหม่แค่ดูก็รู้ และก็มีแค่เด็กใหม่เท่านั้นที่จะรู้สึกตื่นตากับทุกสิ่งเห็นอะไรก็อยากถ่ายรูปไปหมด ขณะที่เจิ้งท่านกำลังคิดว่าไว้ถึงตอนเข้าระเบียบทหาร จะไปรับน้องเด็กใหม่ดีหรือเปล่าอยู่นั้น เขาก็เห็นศาสตราจารย์หลันเอามือไขว้หลังเดินฮัมเพลงมาคงจะอารมณ์ดี วันนี้ถึงเดินมาอย่างเบิกบาน สงสัยเพิ่งไปโม้กับเพื่อนคนไหนมา เดิมทีเจิ้งท่านไม่อยากเข้าไป แต่นึกไม่ถึงว่าศาสตราจารย์หลันจะเห็นเขาแล้วก็ยิ้มหน้าบานออกมา เล่นเอาเจิ้งท่านหนวดกระตุกอย่างแรง ชาโคน ออกไปเดินเล่นอีกแล้วเหรอศาสตราจารย์หลันพูดพลางกวักมือเรียกเจิ้งท่านเป็นสัญญาณว่าให้เข้าไปหา ดูท่าทางยินดีเชียวนะ เจิ้งท่านไม่เจอศาสตราจารย์หลันมาหลายวันแล้ว บางครั้งเจิ้งท่านออกมาตอนเช้าชายชราก็ออกไปก่อนแล้ว ตอนเที่ยงเจิ้งท่านก็ไม่ค่อยกลับบ้าน ส่วนตอนบ่ายพอเขากลับมาศาสตราจารย์หลันก็กลับมาก่อนแล้ว เจิ้งท่านเดินเข้าไปหาชายชราอย่างช้าๆด้วยความลังเล ดูจากท่าทางการแต่งตัวน่าจะไปที่เรือนเพาะชำมา บนรองเท้ามีดินโคลนจากที่นั่นติดอยู่ ดินในเรือนเพาะชำไม่เหมือนกับดินในมหาวิทยาลัยเจิ้งท่านแยกออก ชาโคน เบบีที่แกให้ฉันมาออกดอกแล้วนะ พอเจิ้งท่านเดินเข้าไปถึงศาสตราจารย์หลันก็พูดอย่างตื่นเต้น เบบีหรอ เจิ้งท่านพยายามคิดอย่างหนักว่าเขาไปให้เบบีอะไรตอนไหน แต่พอเห็นคนพูดคือศาสตราจารย์หลัน เบบีที่ว่าก็คงมีแต่ดอกกล้วยไม้ คิดอยู่หลายวินาทีเจิ้งท่านถึงนึกออกว่า3 ปีที่แล้วเคยให้ต้นกล้วยไม้แก่ศาสตราจารย์หลันไป2 ต้น นี่เพิ่งจะต้นเดือนกันยายนออกดอกแล้วเหรอ เจิ้งท่านจำได้ว่าตอนที่ไปบ้านฉีต้าต้าแล้วเจอดอกกล้วยไม้นั้น ในภูเขาเป็นช่วงหลังเดือนพฤศจิกายน แน่นอนว่าช่วงที่มันออกดอกอาจไม่ใช่แค่ช่วงเวลานั้น เจิ้งท่านไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เห็นศาสตราจารย์หลันดีใจขนาดนี้ ก็แสดงว่าต้นกล้วยไม้นั้นทั้งยังมีชีวิตอยู่ได้ต่อและยังออกดอกได้ด้วย ไม่เสียทีที่เอากลับมาจากแดนไกล ถ้าศาสตราจารย์หลันไม่พูด เขาก็ลืมไปแล้วว่า3 ปีก่อนได้เอาต้นกล้วยไม้กลับมา ศาสตราจารย์หลันยังได้เล่าถึงช่วงที่เขาเพาะเลี้ยงมันมา ซึ่งอันที่จริงเจิ้งท่านเลิกสนใจไปนานแล้ว แต่ในเมื่อชายชราพูดขึ้นมาเจิ้งท่านจึงนึกย้อนไปถึงตอนที่เขาเจอดอกกล้วยไม้ชนิดนั้น แล้วก็รู้สึกสงสัยไม่รู้ว่าดอกกล้วยไหมที่ศาสตราจารย์หลันเลี้ยงมากับดอกกล้วยไม้ตอนที่เขาเจอในภูเขานั้นจะออกมาแบบเดียวกันหรือเปล่า ถ้าดอกที่เกิดออกมาไม่ได้ต่างอะไรกับดอกกล้วยไม้ทั่วไปหลักก็งั้นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่ทำให้ศาสตราจารย์หลันตื่นเต้นได้ขนาดนี้คิดดูแล้วก็คงมีความพิเศษอยู่บ้าง ตอนนั้นเจิ้งท่านมองดอกกล้วยไม้ชนิดนั้นจนตกอยู่ในภวังค์ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอีกหรือเปล่า เจิ้งท่านตามศาสตราจารย์หลันไปที่เรือนเพาะชำ เขามองดูต้นกล้วยไม้นั้นมีดอกตูมอยู่5 ดอก ศาสตราจารย์หลันบอกว่าอีก 2-3 วันก็คงบาน เจิ้งท่านเข้าไปดมใกล้ๆรู้สึกคุ้นกลิ่น ไม่ต่างจากดอกกล้วยไม้ที่เจอในภูเขาตอนนั้นเท่าไรก็คงจะถูกแล้วล่ะ ศาสตราจารย์หลันกลัวเจิ้งท่านจะกัดดอกไม้เหมือนจ่า เดิมทีคิดจะส่งเสียงเตือนแต่เจิ้งท่านก็ถอยออกมาเสียก่อน จึงไม่ได้พูดอะไรออกไป อย่างไรเสียเจิ้งท่านก็ไม่เคยมีประวัติลุยแปลงเพาะชำเหมือนจ่า อีกทั้งดอกไม้นี้เจิ้งท่านก็เอากลับมาเอง ท่าทีของศาสตราจารย์หลันที่มีต่อเจิ้งท่านจึงดีขึ้นมากถ้าจะปรากฏตัวที่นี่ล่ะก็ถูกไล่ตะเพิดไปนานแล้ว ศาสตราจารย์หลันดูแลดอกกล้วยไม้นี่เป็นอย่างดี ที่นี่มีรั้วตาข่ายเหล็กล้อมรอบกันจะได้ดีเยี่ยม ตอนนี้ในกระถางไม่ได้มีต้นกล้วยไม้ชนิดนี้แค่2 ต้นแล้ว เจิ้งท่านไม่ได้นับว่ามีอยู่กี่ต้น แต่อย่างน้อยน่าจะ 10-20 ต้น ชาโคน ดอกไม้นี้ดีใช่ไหมล่ะ ศาสตราจารย์หลันพอเห็นดอกกล้วยไม้นี้ก็ตื่นเต้นขึ้นมาอีกแล้ว ดอกตูมนี้ให้อารมณ์เหมือนหยกหักบานจะต้องไม่ธรรมดาแน่ฉันจะบอกให้นะ เจิ้งท่านพอได้ยินคำนั้นก็เพ่นทันที พอศาสตราจารย์พูดจบมองไปรอบๆก็พบว่าเจิ้งท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เจิ้งท่านคิดว่าดอกกล้วยไม้นั้นน่าจะบานไว แต่2 วันต่อมาเจอศาสตราจารย์หลันตอนลงจากตึก ก็ไม่เห็นอาการดีใจบนใบหน้าของชายชรา ถ้าดอกกล้วยไม้บานแล้วศาสตราจารย์หลันคงไม่เป็นแบบนี้ หากไม่มีศาสตราจารย์หลันเจิ้งท่านเข้าไปในเรือนเพาะชำก็คงไม่ได้เห็นดอกกล้วยไม้นั่น ดังนั้นเขาจึงรออยู่2 วันแล้วก็พบว่าศาสตราจารย์หลันเริ่มร้อนใจ
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ